จังใดบ่ให้มันสำปะหลังต้องมาเจอปัญหาภัยแล้งสภาวะฝนทิ้งช่วงแบบนี้ มีวิธีป้องกันและการแนวทางแก้ไขจังใดมาพูดคุยในคลิปนี้นำกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้ถึง 10,000 นะพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้า อยู่สวนมันสำปะหลังของข้าเจ้านะครับ ของอาทิตย์ เอาเมื่อยอีหลีเมื่อกี้ก็แล่นมาแต่พุ่นนะครับหยุดคลิปแล้วก็แล่นมาเป็นไดพี่น้องลงทุนคักปานใด ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ กดไลค์ขอคนละ1ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดหัวใจก็ได้กดได้บ่ บ่ได้ไหมกดไลค์นั่นแหละกดไลค์กดแชร์ เคยบ่เวลาพี่น้องไปวัด หรือว่าไปทำบุญ ไปไสจักอย่างมันสิมีตู้บริจาคพี่น้องเคยเห็นบ่ เขาเจ้าสิมีบางคนก็มีทุนหลายเนาะหยอด10 บาท20 บาท บางคนก็หยอดร้อยก็มีคือกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ผมขอกำลังใจในการกดไลค์นะครับ กดคอมเมนต์มานำนะครับพูดคุยได้เลยนะครับสิเว้าอิหยังเกี่ยวกับมันสำปะหลัง หรือว่าชีวิตประจำวันของพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพื้นที่ของพี่น้องเป็นแนวใดช่วงนี้อากาศเย็นบ่นะครับ อากาศเริ่มรู้สึกว่าเย็นๆจักหน่อยลมก็แห้งนะครับ ตั้งแต่มื้อคืนแล้วนะครับ ตั้งแต่มื้อวานแล้วนะ เอามาเข้าเรื่องนะครับ เฮ็ดแนวใดนะครับ มันสำปะหลัง สิบ่เจอปัญหาภัยแล้ง หรือว่าสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับ แบบนี้มันสำปะหลังของพี่น้องหลายแปลงนะครับ มีสิทธิ์เจอแท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันดีเด้ดีคัก เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีป้องกันกันก่อน ป้องกันอย่าให้เกิดนะครับ วิธีป้องกันยังไงนะครับ ก็คือการ ปรับปรุงสภาพดินนะครับเฮ็ดให้ดินร่วนซุย มีค่า pH เหมาะสม มีธาตุอาหาร ครบ หรือว่าอาจจะมีประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าโอเคถือว่าหลายนะครับ โอเคบ่แม่นว่าตกลงเด้ <laughs> โอเคก็ถือว่าดีนะครับ นะ ป้องกันอย่าให้มันเกิดนะครับ เฮ็ดแนวนี้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยคือแนวนี้นี่แปลงนี้นะครับ มันมีดีก็คือการที่เพิ่น ใส่มูลสัตว์นะครับใส่ขี้ไก่แกลบมาคุปีคุปีใส่เรื่อยๆโดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับบ่ได้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเลยนะครับ แต่ละปีเป็นแนวนี้บ่ครับ มันสิพัฒนาขึ้นคุปีมันสิดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะ เพิ่นใส่ขี้ไก่แกลบนะบ่แม่นขี้ไก่เบ็ด ขี้ไก่แกลบครับ ขี้ไก่แกลบที่ใส่นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ ค่า pH ดีขึ้นนะครับเหมาะสมขึ้นตอนนี้นะครับ เวลาเขาใส่ไปเรื่อยๆนะครับค่า pH เขาจะประมาณกรดอ่อนๆนะครับ เมื่อเวลาโดนน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนน้ำ สัมผัสกับดินแล้วนะครับก็จะเฮ็ดให้ดินเหมาะสม สิอยู่ช่วงประมาณ 6.5 6.5 6 6.7 6.8 ประมาณนี้นะครับก็บ่ต่างจากของเจ้าของดอกเพราะว่าดินพื้นที่นี่มันใกล้เคียงกันพี่น้อง นะมันใกล้เคียงกันนะครับ มันก็บ่ต่างกันแต่ ค่าความอุ้มน้ำนะครับ ค่าความร่วนซุยนะครับ มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากดินที่ว่าแห้งจังพี่น้องเห็นแบบนี้เห็นบ่ดินมันแห้งแต่ว่าเอ้ามันอุ้มน้ำได้ยังไงอุ้มน้ำได้ครับ เพราะว่า เขาเอิ้นว่า มีประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำ มีประสิทธิภาพในการลดการคายน้ำของดินนะครับ ลดการคายน้ำในที่นี้หมายถึงการที่ เมื่อ ดินนะครับได้รับน้ำจากฝนหรือว่าจากการรดน้ำลงไปก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเฮ็ดให้ดินซุ่มได้นานนะครับ ลดการระเหยของน้ำในดินนะครับ มันจะเฮ็ดให้อนุภาคดินหรือว่าอิหยังเกี่ยวกับดินนี่แหละนะครับ มัน บ่แห้งเร็ว แล้วก็ส่งเสริมนะครับ อันนี้ที่ว่าเขาใส่ขี้ไก่แกลบเนาะเขาจะส่งเสริม กระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ดีขึ้นนะครับ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เยอะขึ้นนะครับเฮ็ดให้พวกจุลินทรีย์ดีๆนะครับ มีที่อยู่อาศัยนะครับ สามารถ ย่อยสลายเศษซากพืชซากสัตว์ หรือว่าย่อยสลายตัวปุ๋ยนะครับ ให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลง เวลา รากพืชนะครับ จะนำปุ๋ยไปใส่นะครับ มันก็จะ เคลื่อนย้ายไปได้ง่าย แต่ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายนะครับดินต้องมีประจุลบนะครับ ที่สามารถจับธาตุอาหารไว้ได้นะครับรากพืชจะเป็นประจุบวกนะครับ เมื่อประจุบวกกับประจุลบเจอกันเขาจะแล่นไปหาตัวประจุลบ ทำหน้าที่เก็บปุ๋ยอยู่แล้วแม่นบ่นะครับ เขาก็จะเก็บไว้พื้นที่นั้นๆแหละ แต่ถ้า มันสำปะหลังมีรากที่มันยาวขึ้นยาวไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปหาธาตุอาหารนะครับ จากที่มีประจุทั้ง2ตัวประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะครับ ประจุบวกจะดูดธาตุอาหารที่อยู่กับประจุลบเข้าไปแล้วก็นำไปใส่นะครับ กระบวนการดูดธาตุอาหาร เดี๋ยวมันสิยาวเอาเว้าให้พี่น้องเข้าใจจังหน่อย กระบวนการดูดธาตุอาหารคล้ายๆกันกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ต้นมันสำปะหลังยืนได้ก็เพราะมีแรงโน้มถ่วง คนยืนได้ก็เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เวลาดูดธาตุอาหารบ่เขาต้องมีน้ำในดินครับ มีความชุ่มชื้นในดินนะ เมื่อเขาดูดธาตุอาหารขึ้นมานะครับ ในกระบวนการใน เวลาเดียวกันนะครับ ใบมันสำปะหลังเขาจะ เปิดปากใบแล้วก็คายน้ำนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ เขาก็ดูดธาตุอาหารได้คือกัน ตัวปากใบนั่นละนะครับ เวลาเขาฉีดเขาควรฉีดพ่นนะอันนี้ก็เว้าไปถึงเรื่องการฉีดพ่นไปน้ำอีก เอาเว้าไปน้ำกันเลยนะครับ เวลานั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับ เวลาใดบัดนี้เวลาที่หมอกมี เวลาที่สภาพอากาศความชื้นสูงนะความชื้นสัมผัสสูงบ่สูงก็ได้ขอให้มันมีสามารถฉีดพ่นได้ เป็นช่วงที่หน้าที่ท่องนะครับ ผู้ใดที่เป็นสายที่ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเป็นหน้าที่ท่องเป็นช่วงนี้แหละดีที่สุดนะครับ ก็คือช่วงเช้ากับช่วงแลง นะแดดร้อนๆแดดจัดๆอย่าไปฉีดเด็ดขาดนะครับก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าฉีดยามใดก็ได้ อันนี้บ่แม่นครับ ฉีดยามที่ว่ามันเหมาะสมเท่านั้นนะครับ ช่วงที่ว่ามันบ่เหมาะสมถามว่าฉีดได้ไหมได้ครับ แต่ว่าอันตรายที่อาจจะเกิดกับพืชมี ฝากพี่น้องนำเมื่อกี้นะครับผมบอกไปแล้วอันนั้นคือวิธีการป้องกันนะครับป้องกันอย่าให้เกิด สภาวะฝนทิ้งช่วงสภาวะที่แห้งแล้งนะครับต้นมันแคระแกนต้นมันบ่เจริญเติบโตอย่าให้มันเกิดคือการป้องกันโดยการใช้ การปรับปรุงสภาพดินโดยการใช้มูลสัตว์ใส่ธาตุอาหารใส่สิ่งที่สามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ดินมีชีวิตชีวาดินดีขึ้นสามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็ปลดปล่อย ความชุ่มชื้นจากดินหน่อยลงครับ นะอันนี้คือวิธีป้องกันนะครับต่อมาวิธีการแก้ไขถ้าเกิดว่าเดี๋ยว เรียนก่อน ถ้าเกิดว่ามันแห้งแนวนี้พี่น้อง เดี๋ยวเสมอจะเข้าหนึ่ง โอ้ <laughs> กรีดยางมาแต่เร็วมาเรียนมาตายท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบัดเนี่ยเอานะครับ เมื่อมันแห้งมันเป็นแนวนี้แล้วนะครับแนวทางแก้ไข เฮ็ดแนวใดบาดนี่เมื่อมันแห้งนะครับ มีวิธีที่สามารถซอยให้มันสำปะหลังกลับมาฟื้นขึ้นกลับมา เจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ มีวิธีเดียว นั่นก็คือฝน หรือว่าน้ำนะครับน้ำนะครับสามารถเข้ามาซอยเฮ็ดให้มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ฟังเด้อ ฝนมันบ่สามารถตกมื้อนี้มื้ออื่นได้นะครับมันบอกบ่ถูกบ่รู้ว่าเทวดาสิซอยยามใดนะครับพี่น้องคิดว่าสิให้เทวดาซอยอยู่บ่นะครับถ้าพี่น้องคิดว่าให้เทวดาซอย รอไปครับแต่ถ้ารอบ่ได้บาดนี้ ถ้าฝนบ่ได้เฮ็ดแนวใด เข้าน้ำครับ ต้นทุนหลายก็จริง แต่สามารถช่วยให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตต่อไปได้ นะครับอันนี้ทางที่หนึ่งนะครับก็คือเข้าน้ำเจ้าสิเอาฝักบัวรดน้ำเอามาลาดใส่เหงามันสำปะหลัง ได้เลยนะครับสามารถเฮ็ดให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตต่อไปได้ นะอันนี้วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองที่สามารถซอยได้อีก อันนี้สามารถเฮ็ดควบคู่กันไปได้ ก็คือการ ทำให้ดินร่วนซุยแต่เฮาหวังผลระยะยาวบ่แม่นหวังผลทันทีครับมันบ่สามารถเฮ็ดได้ นะ วิธีนี้ใส่มูลสัตว์ครับใส่มูลสัตว์ตามคือแนวนี้ผมเฮ็ดนี่เห็นบ่นี่ ใส่ไปอันนี้ตอนแรกว่าสิสามเด้บ่ได้สามซ้ำไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับไปเฮ็ดงานผลบ่มีเวลามาเมืองสวน เอามาใส่ตามเหงามันสำปะหลังก็ได้อยากจะขุดลงไปแล้วก็ฝังกบก็ได้หรืออยากจะเอาไว้ใส่ทิ่มไว้น้ำมูนี่ก็ได้เพราะว่าภายภาคหน้าเฮาปลูกมันอยู่แล้วนะ จากนั้นเขาปลูกมัน ผู้ใดที่ว่าเฮ็ดมันสำปะหลัง คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่า เจ้ามักมันสำปะหลังบ่เป็นหยังคือเฮ็ด คอมเมนต์มาบอกแหน่ มีผู้ใดแหน่ที่ว่าบ่อยากบ่มักมันสำปะหลังแต่ข้อยเฮ็ดคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆในใต้คลิปได้เลยนะครับผู้ใดที่ว่าเฮ็ดมันสำปะหลังเพราะมักคอมเมนต์มาบอกแหน่นะครับผมผู้หนึ่งล่ะผมมักเฮ็ดมันสำปะหลังเป็น ชีวิตจิตใจเลยล่ะ เพราะว่าเฮามักการเกษตร ถ้าคนมักเฮ็ดการเกษตรนะครับเห็นพืชเขียวๆในนี่อุ้ยมีแฮง เห็นมันสำปะหลังขึ้นมาต้นสูงต้นใหญ่โอ้ยมีแฮงนะครับช่วงที่ว่าเป็นหน้าที่ท่องช่วงที่ว่าพี่น้องสิแฮปปี้ พี่น้องสิมีความสุขที่สุดก็คือช่วงที่ ถอนหัวมันสำปะหลังแล้วก็เห็นหัวใหญ่ๆได้ผลผลิตตามที่พี่น้องต้องการช่วงนั้นล่ะเป็นช่วงที่เฮแล้วก็แฮปปี้แล้วก็มีความสุขเพราะหยัง กูเห็นผลผลิตแล้วกูสิได้เงินนะ อันนี้หลายต่อหลายคนคาดหวังไปไว้เป็นนั่นนะครับคาดหวังว่ากูจะได้ผลผลิตเยอะๆนะครับแต่ คาดหวังได้ก็จริงครับพี่น้องต้องลงมือเฮ็ดนำ บ่แม่นว่าบ่ลงมือ นะแต่บางคน ข่อยตั้งใจเด้ข่อยตั้งใจเฮ็ดมันสำปะหลัง ตั้งใจอีหลีแต่ค่อยไปลงมือทำเลย <laughs> มันเกิดอิหยังเกิดพี่น้อง บ่เกิดผลผลิตครับ เห็นอยู่ผลผลิตแต่มันได้ไม่เต็มที่นะครับได้บ่ เป็นไปตามที่เฮาคาดไว้ นะครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวได้บ่ได้ครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องขยันขยันนะครับก็ต้องเอาเทคนิคดีๆมาใส่นะครับเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวได้ถ้าไม่มีเทคนิคดีๆอันนั้นผิดพลาดครับแต่ว่าได้ไหมก็ได้คือกันก็บ่ได้ว่านะครับสูตรไผสูตรมัน นะครับอยากจะเฮ็ดแนวใดก็ได้ก็จริงครับแต่ เทคนิคผมบอกเลยว่าเทคนิคดีๆเอามาใส่นะครับการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบคือกันอันนี้เฮาควรศึกษาถ้าบ่รู้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้นะครับมีหลายร้อยคลิปนะครับ ย้อนกลับไปเบิ่งนะครับวิธีการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเฮ็ดแนวใดนะครับการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องเฮ็ดจังใดนะครับการดูแลต้นมันสำปะหลังการปลูกมันสำปะหลังเฮ็ดจังใดลองย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆที่ผมลงนะครับสุดท้ายนี่ฝากพี่น้องกดไลค์บอกเมื่อกี้ไปแล้วกดเลยยังบ่ทันได้กดเห็นบ่เข้าไปกดให้แน่นะครับกดแชร์ให้ด้วย คอมเมนต์มานะครับผมเชื่อว่าหลายคนบ่กล้าคอมเมนต์ มาโลดนะครับบ่ได้ว่าผู้ใดอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอยู่จังหวัดมุกดาหารพี่น้องอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาอยู่อำเภอใดอยากจะมาสอบถามความรู้เพิ่มเติมนำผมโตโตได้คือกันอยากจะโทรมาปรึกษาได้หมดนะครับเบอร์โทร0855126563สุดท้ายนี่ฝากโฆษณาร้านจักหน่อยนะครับ ผู้ใดอยากได้รถบ้านมือสองรถยนต์คุณภาพรถเก๋งรถกระบะมีหมดนะโทรมาหาผมได้นะครับรถที่ ไม่ผ่านการซ่อมนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องเบรกเรื่องคลัตช์อะไรพวกนี้เฮ็ดอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะ เอาไปขับเบิงนะครับก่อนที่จะทดลองขับเบิงนะ รถที่มีประวัติไม่ดีนะครับบ่มีขายนะครับถ้าอยากจะถามอยากได้ราคาถูกๆบอกเลยราคาไม่ถูกครับราคาก็ซ้ำๆกันกับร้านอื่นน่ะล่ะนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวรถนะครับผู้ใดอยากได้โทรหาผมโทรหาปรึกษาได้เบอร์โทร 0855126563 เบอร์เดียวกันครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย